ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิวอยู่น้ำพุงนะพี่น้อง อยู่น้ำพุงนะมื้อนี้ มื้อนี้ไปหลายหม่องเด้พี่น้อง ไปหลายหม่อง ไปหลายที่หลายทางนะมื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำเนาะ ตื่นผู้เช้า ก้าวทางย่าง ก้าวทางไปเนาะ ดุละมีสนซีละหั่งได้ผู้ข้าเว้าได้ นี่กับผู้ข้าก็พ้นแล้ว สนซีแล้วแจ้งมากะบ่ายๆ มาผู้ข้ากับบ่ตอนเช้าก็ตอนบ่ายเนาะ ไปหาถ่ายทำเป็นงานผู้ข้าเนาะ ตอนเช้าผู้ข้าก็ไปปูกระเบื้อง ไปติดกระเบื้องเนาะ เป็นงานผู้ข้า เพราะผู้ข้าเป็นช่างปูนก็มัน ติดกระเบื้องปูกระเบื้องซะก่อนได้ บ่ายๆ มาก็ไปถ่ายยูทูบเนาะ ผู้ข้า เป็นงานผู้ข้าแบบหนึ่งเนาะ แยกแยะเนาะ แยกแยะไป ต้องมีงานเฮ็ดนี่ได้ ผู้ข้าก็ได้ บ่เฮ็ดงานนี่ก็บ่ได้ได้ ต้องมีแยกแยะนะ นี่เป็นแก่งนี่พี่น้อง แก่งบ้านห้วยแคนนะพี่น้อง แก่งบ้านห้วยแคนเป็นแบบนี้ได้ เป็นพลานหินแบบนี้ได้ ธรรมชาติสร้างมานะพี่น้อง เป็นแบบนี้ แก่งบ้านห้วยแคนนะ แก่งบ้านห้วยแคน พระอาจารย์โก้เพิ่นได้แนะนำมาได้ โอ้ย คักเพิ่นเนาะ คักได้ ไปถ่ายเบิ่งดูเพิ่นเนาะ พระอาจารย์โก้วัดม่วงคำเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่บ้านห้วยแคนได้ เป็นเจ้าอาวาสอยู่หั่นเนาะ เพิ่นแนะนำมา ผู้ข้าก็เลยมารีวิวอันแก่งอันนี้ให้พี่น้องให้ผู้ติดตามเบิ่งเนาะ นี่ น้ำก็ลอดถ้ำออกมาได้พี่น้อง น้ำโพ ลอดตะวันตะถ้ำมาเลย ลอดภาคพุ่นปะโลภาคพี่พี่น้อง น้ำนี่ก็ได้ แม่นยามน้ำหลาย แต่เป็นตะเบิ่งน้ำอะ แต่ว่าโตนแห้งพี่น้อง ขนาดน้ำบ่หลายก็เสียงนองนี่แห้งแท้ดังเลย เสียงน้ำโตนพี่น้องเอ้ย น้ำลอดมาจากถ้ำบ่ได้ ถ้ำเป็นถ้ำในพี่น้องเอ้ย น้ำไหลออกมาเนาะ นี่แหละคือแก่งบ้านห้วยแคนพี่น้อง เป็นแบบนี้แหละแก่งบ้านห้วยแคน บ้านเฮาจะบ่มีแก่งแล้ว บ้านโคกสะอาดจะมีแต่สะพานแล้วพี่น้องเอ้ย เปรียบเทียบกับสะพานก็เป็นแก่ง เปรียบเทียบก็ได้ สะพานบ้านโคกสะอาดก็เป็นแก่งแล้ว วันนั้นก็บ่มีหินคือนี่เนาะ อันนี้บ้านห้วยแคนน่ะมีหินพี่น้อง มีหิน มีหิน ผู้เจ้าก็มานั่งฟิตเบ็ดได้พวก นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งได้พวก มีกระหบอย่างดีเนาะ ผู้เจ้ามาตกปลา อันนี้ยืนตึกปลา อันนี้ตึงฟิตเบ็ด เขาเจ้ายืนฟิตเบ็ดได้ เมื่อกี้นี่เห็นนักท่องเที่ยวเมือเด้ เขาเจ้ามาหลายคนอยู่ได้ มาแต่ว่าเขาเมือพอดี แต่แม่แนวเขาบ่เมือใส่เขาเจ้าจะออกทีวี หลายคนนักศึกษาเขามาหลายเด้ ข้ามาเห็นแต่ว่าเขาเมือขึ้นเมือพอดีเนาะ เลยบ่ได้ถ่ายทำกับเจ้า <coughs> ว่า I love you จะได้หวาน นี่ก็น้ำออกมาจากถ้ำคือเดียวได้พี่น้องโห น้ำลอดถ้ำได้บ้านห้วยแคนเป็นได้ผม น้ำลอดถ้ำออกมาเนาะ ว่าน้ำบ่แห้งก็แห้งพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ได้ เบิ่งหลายคือค่อยมาถ้ามันแห้งได้บาด แห้งพอสมควรได้บ่ หินนี่ก็เป็นน้ำแหลมมาแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย เป็นแบบนี้ได้ หินนี่ก็ได้ แหลมแบบนี้ได้ น้ำก็ออกมาแบบนั้นอีก ว่าง่ายลงไปนั่งอาบน้ำก็จะคัก มันน้ำพัด ทิวทัศน์ โอ้ คักคักพี่น้อง คักไอ้ นี่คือแก่งบ้านห้วยแคนเนาะพี่น้อง แก่งบ้านห้วยแคนแหละ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิวทางแก่งอันนี้ เบิ่งหินนี่ แก่งบ้านห้วยแคน เป็นทำเล โอ้ คักไอ้พี่น้อง กว้างเลย เติบได้น้ำพุงนี่สิ บ่ได้หอมได้ บ่ได้หอมกับบ้านอ่างมันม่วงได้ ม่วงบ้านอ่างตัว ห้วยสะพานบ้านผู้ข้ากว้างกว่า ของเทิงนี่ อันนี้บ้านห้วยแคนนี่กว้างพอสมควรพี่น้อง กว้างกว้างกว้าง มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนสิตก คิดว่าได้ อะไรก็ ผู้ข้าก็สิปิดคลิปพอส่ำนี้นะพี่น้อง